สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่โอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็บมาอีกแล้วว่าแต่ทีมชาติเตะนี่ หงแดงวิกฤตนาวนะครับโกนาเต้เจ็บหนักถอนทัพตะไก่สแววชวดศึกแดงเดือดปะทะแมนยู เอาเลยเว้ยเป็นโอกาสของโจโกเมสพี่น้องเอ้ย ข่าวร้ายถาโถมใส่แอนฟิลด์นะครับเมื่ออิบริมาโกนาเต้ประกันหลังโคสุคันถูกส่งตัวกลับสโมสรก่อนกำหนด และการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขากำเริบจนต้องถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสส่งผลให้หงแดงเจอปัญหาแนวรับขั้นวิกฤตเหลือเซนเตอร์แบ็กอาชีพให้ได้ใช้งานคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์เพียงรายเดียวก่อนเกมแห่งศักดิ์ศรีที่จะเปิดบ้านต้อนรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้า สัญญาณอันตรายจากแคมป์ทีมชาติ สถานการณ์น่าเป็นห่วงขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสหรือ FFF ออกแถลงการยืนยันว่าโกนาเต้จะไม่มีส่วนร่วมในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับไอร์แลนด์หลังทีมแพทย์และกุนซือดิเดียเดชองประเมินแล้วว่าเขาไม่พร้อมลงสนาม แม้ก่อนหน้านี้จะมีความหวังเล็กน้อยเมื่อมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมถล่มอาเซอร์ไบจานก็ตามนะครับ อาการบาดเจ็บนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เกมที่ลิเวอร์พูลพ่ายกับเชลซีซึ่งอาร์เนอ สล็อตกุนซือหงแดงได้เผยถึงจังหวะเปลี่ยนตัวเขาออกในนาทีที่ 56 ว่าเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัย ผมรู้ทันทีว่ามันเสี่ยงเขาเดินกระโปกกระเพกและบอกว่ารู้สึกตึงๆที่กล้ามเนื้อ สำหรับผมแล้วมันเหมือนสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นทันทีเพราะหากฝืนวิ่งสปรินต์อีกครั้งอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนเขาออกสล็อตกล่าววิกฤตแนวรับก่อนเกมแห่งศักดิ์ศรีการถอนตัวของโกนาเต้ทำให้ลิเวอร์พูลงานเข้าอย่างจังนะครับก่อนเกมแดงเดือดเพราะตอนนี้ทีมเหลือเพียงโจโกเมสเป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพที่ฟิตสมบูรณ์เพียงคนเดียวที่จะลงยืนจับคู่กับกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์เนื่องจากจิโอนี่เลโอนี่ดาวรุ่งอีกรายปิดเทอมยาวไปแล้วทั้งฤดูกาล สถานการณ์บีบคั้นนี้อาจทำให้สล็อตต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการโยกผู้เล่นตำแหน่งอื่นมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นไรอัน กราเฟนแบร์ก แอนดี้โรเบอร์สันหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์ตัวรับอย่างวาตูเอนโดซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งสำหรับเกมที่มีความสำคัญสูงสุดเช่นนี้นะฮะ เฮ้ยตลาดมกรานี่ต้องซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยข้าสันบ่ไหวคิดภาพมึงเด้อถ้าโกนาเต้เจ็บพร้อมกับฟันได้เสียจังไหนครับพี่น้องเอ้ยกูบ่อยากคิดเลยต้องซื้อครับตลาดเดือนมกราคมต้องเข้าตลาดต้องซื้อครับ ด่วน Breaking News ลือหงแดงแก้เกมด่วนเปิดโต๊ะเจรจาคว้าชลอตเตอร์แบ็กหลังแนวรับพังสอยืดเยื้อชวดเกฮี มันต้องจังซี่พี่น้องได้รุ่นแล้วเว้ยพี่น้องเอ่ย exclusive ล่าสุดจากดาวิโอคอปลิเวอร์พูลไม่รอช้าเดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตแนวรับโดยได้เปิดฉากเจรจาลับกับเอเย่นต์ของนิโก้ชลอตเตอร์แบ็กประกันดีกรีทีมชาติเยอรมันของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หวังกระชากตัวมาร่วมทัพในตลาดเดือนมกราคมนี้ วิกฤตบังคับเมื่อเลโอนี่พักทั้งซีซั่น การเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นหลังจากหงแดงต้องเจอข่าวร้ายสุดช็อกเมื่อจิโอวานี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งที่กำลังฟอร์มแรงต้องโชคร้ายบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้า ACL ฉีกขาดและปิดฉากฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับสโมสรต้องรีบหาตัวแทนคุณภาพเข้ามาเสริมทัพโดยด่วน สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อเป้าหมายเดิมอย่างมาร์คเกฮีที่เคยพลาดตัวไปในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ ตอนนี้กลับกลายเป็นของร้อนที่สองยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและไบเยิร์นมิวนิกพร้อมโดดร่วมวงไล่ล่าลายเซ็นแบบไร้ค่าตัวทำให้โอกาสของลิเวอร์พูลลิบหลี่ลงทุกขณะ ทำไมต้องชลอตเตอร์แบ็ก สถิติบ่งชี้ กำลังในอุดมคติของสล็อต เมื่อประตูสู่เกฮีเริ่มตีบตันทีมงานของอาร์เนอ สล็อตจึงหันมาหาเป้าหมายที่ซุ่มจับตามาอย่างยาวนานชลอตเตอร์แบ็กและการเจรจาเบื้องต้นก็มีทิศทางที่เป็นบวกอย่างยิ่ง เหตุผลที่สล็อตต้องการตัวเขานั้นชัดเจนอยู่ในสถิติกองหลังในวัย 25 ปีรายนี้คือเซนเตอร์แบ็กยุคใหม่ที่สมบูรณ์แบบมีทั้งความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะและการสร้างเกมจากแดนหลังที่โดดเด่นเหนือใคร ซึ่งสถิติเทียบกับกองหลังใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปตลอดปีที่ผ่านมาได้ยืนยันเรื่องนี้เป็นอย่างดี การจ่ายบอลขึ้นหน้าอยู่ในกลุ่มท็อป 1% โดยค่าเฉลี่ย 8.21 ครั้งต่อเกม การพยายามจ่ายบอลอยู่ในกลุ่มท็อป 2% ค่าเฉลี่ย 89.05 ครั้งต่อเกม การสร้างโอกาสยิงอยู่ในกลุ่มท็อป 2% ค่าเฉลี่ย 1.87 ครั้งต่อเกม การเข้าสกัดอยู่ในกลุ่มท็อป 23% ค่าเฉลี่ย 1.84 ครั้งต่อเกม เดิมพันสูงดอร์ทมุนด์สู้ยิบตาชลอตเตอร์แบ็กก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจในแนวรับของเสือเหลืองนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี 2023 และแน่นอนว่าดอร์ทมุนด์ย่อมไม่ต้องการเสียเพชรเม็ดงามรายนี้ไปง่ายๆโดยสปอร์ตเบลสื่อชื่อดังเมืองเบียร์รายงานมาว่าพวกเขากำลังเร่งเจรจาสัญญาใหม่ โดยพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลเกือบ 9 ล้านยูโรต่อปีเพื่อรั้งตัวเขาเอาไว้ให้ได้ แม้การเจรจาจะอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ลิเวอร์พูลเอาจริงกับดีลนี้และกำลังเดินหน้าทุกวิธีทางเพื่อหาหัวใจในแนวรับคนใหม่เข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ทันเวลานะฮะ เอ้ย เอาเลยครับเอาต้องเอาครับกองหลังนี่มันสำคัญสุดๆเลยพี่น้องเอ่ยมัน สถานการณ์วิกฤตเลยครับกองหลังโกนาเต้ก็มาเจ็บอีกแล้วบัดนี้แฮมสติงพี่น้องเอ่ยต้องซื้อครับต้องซื้อตลาดเดือนมกราคมเนี่ยต้องจัดซะแล้วก็สั่นบ่ไหวครับเหลืออีกตั้งหลายแมตช์ให้ลงเล่นครับพี่น้องเอ่ย พลิกโค้งสุดท้ายเจอราร์ดเบรกตัวโกงปฏิเสธคัมแบ็กคุมเรนเจอร์ทั้งที่จ่อเซ็นสัญญากันแล้ว ช็อกไอบร็อกสเตเดียมนะครับเมื่อเจอราร์ดยูเทิร์นนาทีสุดท้ายปฏิเสธคัมแบ็กคุมเรนเจอร์ทั้งที่จ่อเซ็นสัญญา บทสรุปที่ไม่คาดฝันนะครับเมื่อสตีเวนเจอราร์ดตำนานลิเวอร์พูลสั่งปิดตำนานการคัมแบ็กสู่ถิ่นไอบร็อกสเตเดียมแบบสุดช็อกโดยการตัดสินใจถอนตัวจากการลุ้นเก้าอี้กุนซือเรนเจอร์ ทั้งที่การเจรจาคืบหน้าไปจนเกือบ จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วโดยให้ผลสั้นๆแต่เฉียบขาดว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับ พลิกโผนาทีสุดท้าย ท่ามกลางกระแสข่าวที่โหมกระหน่ำว่าเขาคือตัวเต็งหนึ่งอย่างไร้คู่แข่ง และการเจรจาที่ดำเนินต่อไปในทิศทางเป็นบวกอย่างยิ่ง แฟนบอลเรนเจอร์ต่างวาดฝันถึงการกลับมาของฮีโร่ผู้พาทีมคว้าแชมป์ลีกประวัติศาสตร์ในปี 2021 แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องพังทลายลงไปในพริบตา รายงานที่น่าเชื่อถือจากเบนจาคอบผู้สื่อข่าวชื่อดังยืนยันว่าเจอราร์ด ได้แจ้งต่อบอร์ดบริหารของเรนเจอร์แล้วว่าเขาขอถอนตัวออกจากกระบวนการสรรหาครั้งนี้อย่างเป็นทางการ ถือเป็นการตัดสินใจที่สร้างความประหลาดใจไปทั่วทุกวงการถือเป็นการตัดสินใจที่สร้างความประหลาดใจไปทั่ววงการ เบื้องหลังการตัดสินใจความรอบคอบเหนือสัญชาตญาณ สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ช็อกยิ่งกว่าคือการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นคืบหน้าไปไกลมากแล้วแหล่งข่าวระบุว่าบทสนทนาเป็นไปได้ด้วยดีจนเกือบจะปิดดีลกันได้อยู่แล้ว แต่ในโค้งสุดท้ายเจอราร์ดกลับเลือกใช้ความรอบคอบมากกว่าความสะดวกสบาย เขาตระหนักดีว่าการกลับมาครั้งนี้ต้องสมบูรณ์แบบที่สุดและมองว่าช่วงเวลานี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ลงตัว เปิดประตูไว้เสมอการบอกลาที่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่การปิดฉากความสัมพันธ์ระหว่างสตีวีจีกับเรนเจอร์อย่างถาวร ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงที่จะ เปิดประตูทิ้งไว้สำหรับอนาคตซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าการหวนคืนสู่ถิ่นเก่าที่ปลุกปั้นอาชีพกุนซือของเขายังคงมีความเป็นไปได้เสมอ การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนเห็นถึงวุฒิภาวะที่มากขึ้นของเจอราร์ดหลังผ่านประสบการณ์ทั้งจุดสูงสุดและความล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกเขาเรียนรู้ที่จะรอคอยโอกาสที่ใช่จริงๆ สำหรับแฟนบอลเรนเจอร์นี่อาจเป็นการรอคอยที่ยาวนานขึ้น แต่สายใยระหว่างพวกเขากับเจอราร์ดไม่เคยขาดสะบั้นและคำถามที่ยังคงก้องอยู่ในใจจึงไม่ใช่ถ้าหากแต่เป็นเมื่อไหร่ที่เขาจะกลับมาอีกครั้ง เบื้องหลังดิวสถานโลกกัปโปแฉเกือบซบผีแต่ล่มลงเพราะสถิติ เฮดโค้ชแมนยูตอกย้ำความช้ำ เบื้องหลังสุดช็อกนะครับเมื่อกัปโป แฉเคยอกหักเกือบซบผีแดงก่อนอดีตโค้ชแมนยูตอกย้ำเราพลาดเองเพราะสถิติ โคดี้กัปโปครับดาวยิงแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูล ออกมาเปิดใจถึงเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความหวั่นไหวยอมรับว่าเกือบไม่กล้าดีใจตอนหงแดงติดต่อมาเพราะมีแผลใจจากการชวดซบแมนยูในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ ก่อนที่อดีตโค้ชปีศาจแดงจะออกมาเผยสาเหตุสุดพีค ที่ทำให้ดีลล่มในครั้งนั้น ฝันร้ายที่เกือบซ้ำรอย ปัจจุบันโคดี้กัปโปนะครับ เป็นกำลังสำคัญที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยผลงาน 43 ประตูจาก 138 เกม แต่เจ้าตัวได้ย้อนรำลึกถึงช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อในเดือนมกราคมปี 2023 ว่าเกือบกลายเป็นฝันร้ายซ้ำสอง ตอนนั้นผมอยู่ที่ดูไบ เอเย่นโทรมาบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจอย่างจริงจัง ผมดีใจนะแต่ก็ยังไม่อยากดีใจจนเกินไปกัปโปเผย เพราะครั้งก่อนที่เคยมีดีลใหญ่เข้ามาทุกอย่างมันพังลงในวินาทีสุดท้าย ผมเลยทำใจนิ่งๆไว้ก่อน ความรู้สึกใจแป้ว ของกัปโป มีที่มาจากประสบการณ์สุดช้ำเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ที่เขาเกือบจะได้เป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้ว ใช่ครับมันคือช่วงท้ายของตลาดนักเตะเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวแล้วแต่สุดท้ายพวกเขากลับไปเซ็นอันโตนี่แทนที่ผมเดี๋ยวนั้นเลยล่มไป อดีตโค้ชผียืนยันเราพลาดเอง เรื่องราวของกัปโปไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆเพราะเบนนี่แม็คคาร์ธี อดีตโค้ชกองหน้าของแมนยู ได้ออกมายืนยันด้วยตนเองว่าปีศาจแดงคือฝ่ายที่ทำพลาดมหันต์ โคดี้กัปโปคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่เราต้องการตัวแต่เรากลับปล่อยให้หลุดมือไป แม็คคาร์ธีกล่าวอย่างเสียดาย เราคุยกันแล้วว่าเขาคือจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีม การเจรจากับเอเย่นก็ราบรื่นมาก ดิวมันใกล้จนถึงขั้นที่ว่าถ้าจะพลาดก็เป็นเพราะเราทำพลาดกันเอง และสาเหตุที่ทำให้ดิวประวัติศาสตร์นี้ต้องล่มสลายก็คือ ผมได้รับแจ้งว่าทีมแมวมองไม่ประทับใจในตัวเขาพวกเขาบอกว่าสถิติมันไม่ดีพอสำหรับผมนะแค่มองตาเปล่าก็รู้แล้วว่านักเตะคนนี้มีของดีแค่ไหนไม่จำเป็นต้องพึ่งสถิติเลยการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทีมงานแมนยูในวันนั้นได้กลายเป็นของขวัญชิ้นโบแดงที่ส่งตรงมาถึงแอนฟิลด์และเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันให้ลิเวอร์พูลก้าวไปสู่ตำแหน่งแชมป์ในที่สุดนะครับ มึงเลือกถูกแล้วล่ะกัดปูเอ้ยมึงมาอยู่นี่มึงก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลยไปอยู่แมนยูมึงก็สิถือเขาด่าเขาอันต่อว่าคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยโค้ชมันบ่ดีอยู่แมนยูนั่นอยู่ลิเวอร์พูล อยู่กับเจอเกนคล็อปอยู่กับอาร์เนอร์สล็อตมึงก็ได้แชมป์ตัวละพี่น้องเอ้ยมึงคิดถูกแล้วล่ะลงละ ตำนานถึงกับอุทานว้าวอัลโดชี้เป้า2อนาคตแนวรุกหงแดงที่จะแบกทีมไปอีก10ปี แมนอยู่บ่เฮียผู้ใดล่ะว่าให้ฟังหน่อยดิล่ะว้าวนั่นคือคำอุทานที่หลุดออกมาจากปากของจอห์นอัลริดตำนานดาวยิงของลิเวอร์พูลเมื่อถูกถามถึงฟอร์มของคลื่นลูกใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์โดยอัลโดได้เจาะจงไปที่2แข้งเพชรเม็ดงามอย่างฮูโก เอเกติเก้และลิโอเอ็นกุมาฮา พร้อมประกาศกร้าวว่านี่คืออนาคตที่จะแบกสโมสรไปอีกยาวไกล และยกให้แนวรุกชุดนี้แข็งแกร่งที่สุดในลีกนะครับ สัญญาณแห่งอนาคตที่สดใส แม้ทัพหงแดงของอาร์เนอร์สล็อตจะพึ่งความสะดุดไปบ้าง แต่ภาพใหญ่ก็คือวิสัยทัศน์ที่น่าตื่นเต้น หลังสโมสรทุ่มงบกว่า400 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์เพื่อสร้างทีมแห่งอนาคต และหัวใจสำคัญของโปรเจกต์นี้ก็คือขุมกำลังในแนวรุกที่อุดมไปด้วยพรสวรรค์ ซึ่งฟอร์มการเล่นของพวกเขาก็ได้ไปกระแทกใจตำนานอย่างจอห์นอัลริดเข้าอย่างจัง โดยเฉพาะ2ดาวรุ่งที่อัลโดตื่นเต้นเป็นพิเศษ และเชื่อว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักได้อย่างแน่นอน เรายังไม่ได้พูดถึงเอกิติเก้เลยนะ ว้าว นี่คือดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตาอัลริดกล่าวในพอดแคสต์ของเขาเอง แล้วเราก็ยังมีเจ้าหนูลิโอเอ็นกุมาฮาอีกคน เรายังไม่อยากจะคาดหวังกันไปไกลนัก แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับอนาคตที่พวกเขาเริ่มปรับตัวและแทรกซึมเข้ามาสู่ทีมได้แล้ว สองเพชรเม็ดงามที่รอวันเจิดจรัส คำชื่นชมของตำนานไม่ใช่เรื่องเกินจริง ฮูโก เอเกติเก้กำลังก้าวขึ้นมาเป็นขวัญใจคนใหม่ของเหล่าเดอะค็อปอย่างรวดเร็วด้วยฟอร์มการเล่นที่อันตรายและสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูที่น่าทึ่ง ขณะที่รุ่นน้องอย่างลิโอเอ็นกูโมฮา แม้โอกาสจะยังไม่มากเท่าแต่เขาก็ได้ประกาศสัญญาให้โลกได้เห็นแล้วด้วยการเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยสุดราม่าพาทีมเฉือนชนะนิวคาสเซิล 3-2 มาแล้ว แนวรุกที่แกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก การแจ้งเกิดของสองดาวรุ่งนี้เมื่อบวกกับตัวหลักอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โคดิกโตและเล็กซานเดอร์อิซักทำให้อัลริดเชื่อมั่นว่านี่คือแนวรุกที่อาจเรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในลีก แม้ตอนนี้เครื่องอาจจะยังไม่ร้อนเต็มที่ แต่เมื่อไหร่ที่จิ๊กซอว์ทุกชิ้นลงตัวและทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็อาจพูดได้เต็มปากว่านี่คือหนึ่งในแนวรุกที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอล เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่จากสัญญาณทั้งหมดที่ปรากฏ อนาคตในเกมรุกของทีมแอนฟิลด์นั้นสดใสจนน่าจับตามองอย่างยิ่ง วิเคราะห์หกแข้งแพะรับบาป ต้นตอวิกฤตย่อยหงแดง ใครควรรับผิดชอบมากที่สุด ฟอร์มดิ่งแพ้3นัดรวด พา6แข้งแพะรับบาปวิกฤตหงใครคือจำเลยเบอร์หนึ่ง เสียงวิจารณ์ดังกระหึ่มทั่วแอนฟิลด์หลังลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต พ่ายแพ้3นัดติดต่อกันจนเข้าสู่ภาวะวิกฤตย่อย ก่อนเบรกทีมชาติและเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ธรรมชาติของฟุตบอลคือการตามหาแพะรับบาปมารับผิดชอบแต่ใครกันแน่ที่สมควรถูกชี้นิ้วมากที่สุดนี่คือการจัดอันดับ6นักเตะที่ฟอร์มตกต่ำ โดยเรียงจากคนที่น่าเห็นใจที่สุดไปจนถึงคนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุดเริ่มต้นกันที่อันดับที่6อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เหยื่อของอาการบาดเจ็บภาพที่แชมป์โลกชาวอาร์เจนตินาต้องวิ่งไล่บอลอย่างไร้หวังในเกมกับเชลซีคือสิ่งที่น่าเห็นใจที่สุด เขาเพิ่งหายเจ็บกลับมาและยังไม่ฟิตเต็มร้อยการโยนความผิดให้หนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งเขาคือคนที่ควรถูกตำหนิน้อยที่สุดในวิกฤตครั้งนี้ 5. โมเมด ซาลาห์เมื่อมาตรฐานสูงเกินไปคือศัตรู จริงอยู่ที่คิงโมยังไม่ระเบิดฟอร์มเทวดาเหมือนฤดูกาลก่อนแต่การมีส่วนร่วม6ประตูจาก10นัดก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาปัญหาของเขาคือมาตรฐานที่สูงเกินมนุษย์ที่ตัวเองสร้างไว้ เมื่อเครื่องจักรทำประตูคนสำคัญอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนหายไป การเล่นของซาร่าก็ได้รับผลกระทบไปด้วย เชื่อได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่ทีมกลับมาลงตัวเขาก็จะกลับมาเป็นคนเดิม 4. ฟลอเรน เวียตเพชรที่ต้องใช้เวลาเจียระไนด้วยค่าตัวสถิติกับอังกฤษ116ล้านปอนด์ความคาดหวังย่อมถาโถมเข้าใส่เวียตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พรสวรรค์ของเขานั้นของจริงแต่การปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษและการที่สล็อต พยายามปรับจูนแดนกลางเพื่อหาตำแหน่งให้เขาลงตัวได้ส่งผล กระทบต่อสมดุลของทีมในระยะสั้น นี่คือปัญหาการปรับตัวไม่ใช่ปัญหาเรื่องฝีเท้า 3. จิมมี่ฟิมปงจิ๊กซอว์ที่ไม่เข้าที่ การย้ายทีมของฟิมปงยังคงเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม เขาถูกซื้อมาในฐานะตัวแทนของเทนส์แต่อาร์เนอร์ สล็อตกลับไม่ไว้ใจในเกมรับของเขา ครั้นจะดันไปเล่นเป็นปีกขวาก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังเขาคือการสัญญาที่ดูไม่เข้ากับระบบและแม้จะยังไม่ใช่ต้นเหตุหลักของปัญหาแต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่น่าผิดหวังอย่างยิ่ง 2. มิลอส เคอร์เกตก้าวกระโดดที่ใหญ่เกินไป จากแบ็กซ้ายฟอร์มที่เด่นกับบอร์นมัธสู่การเป็นตัวแทนระยะยาวของแอนดี้โรเบิร์ตสัน ดูเหมือนว่าการยกระดับสู่สโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลจะเป็นก้าวกระโดดที่หนักหนาเกินไป สำหรับเขาในตอนนี้ความผิดพลาดที่เกิดจากความบุ่มบามและขาดประสบการณ์ทำให้ทีมต้องพึ่งพาโรโบมากเกินความจำเป็น และสร้างปัญหาใหญ่หลวงในตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่ง 1. อิบรามาโกนาเต้ จากกำแพงเหล็กสู่จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด นี่คือจำเลยอันดับที่1อย่างไม่ต้องสงสัย รากฐานความสำเร็จเมื่อฤดูกาลก่อนถูกสร้างขึ้นจากเกมรับที่แข็งแกร่งซึ่งมีโกนาเต้และเวอร์จิล ฟันไดค์เป็นหัวใจ แต่ฟอร์มของปราการหลังชาวฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้กลับดิ่งลงเหวอย่างน่าใจหาย เขาเล่นพลาดง่ายทั้งการครองบอลและการเข้าสกัดจนเกิดคำถามตัวโตๆว่า หรือที่ผ่านมาฟันไดค์คือคนที่คอยแบกเขามาโดยตลอด ความเปราะบางในแนวรับมีต้นตอมาจากเขาและนี่คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดที่อาร์เน สล็อตต้องรีบแก้ไขโดยด่วนนะครับ นี่คือบทวิเคราะห์นะครับจากทางด้านลูอิสโอดัมนะครับจากฟุตบอล365นะครับก็มีแฟนบอลนะครับมาคอมเมนต์บอกมึงเก่งจังเลยแอดมินทำไมมึงวิจารณ์ลิเวอร์พูล แบบนี้ คอมเมนต์ที่ดูแล้วนะครับแอดมินไปอ่านนะครับต้องบอกแฟนๆนะครับผมไม่เป็นคนเขียนเองนะฮะผมนำมาแปลอีกครั้งหนึ่งนะครับจากข้อมูลต่างประเทศนะครับมันก็เป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชมฟุตบอลนะฮะมันก็ต้องมีการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ มันเป็นโลกของฟุตบอลนะครับ มันก็ต้องมีการวิจารณ์ถ้าทีมพ่ายแพ้3นัดแบบนี้มันก็ต้องวิจารณ์กันธรรมดาแล้วก็ถ้าหากชนะก็ต้องมีการอวยกันธรรมดานะครับแฟนบอลโปรดเข้าใจนะฮะแอดมินไม่ได้เป็นคนเขียนเองเลยนะฮะ ผมก็งงอยู่ว่าผมเสือว่ามึงคือเก่งแท้แอดมินมึงเขียนด่าผู้นั้นผู้นี้โอ้ยพี่น้องอยู่ในโลกความเป็นจริงนะครับเขาวิเคราะห์มาให้เมืองกระสันมันจะมีการถกเถียงกันคุยกันเสมอพี่น้องเอ้ยเห็นใจแอดมินเด้อผู้ใดก็ได้มีธรรมดาเว้ย นี่ก็สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้านะครับซึ่งเป็น ประจำวันที่12ตุลาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ